สวัสดีครับ วันนี้ อยู่ในช่วงหน้าฝนนะครับ เรามาปลูกมันเทศญี่ปุ่นนะครับ หน้าหน้าฝนเป็นหน้าที่ฤดูกาลที่ปลูกมันเทศญี่ปุ่นได้ดีนะครับเพราะมันเทศชอบน้ำชื้นๆหน่อยนะครับไม่ต้องรดน้ำเยอะแล้วก็ พอดีเลยฤดูการเก็บเกี่ยวหน้าฝนก็ประมาณสี่เดือน เราก็ขุดขายนะครับ นี่ว่าเราอยากจะปลูกไว้กินเองที่บ้าน ทำยังไงนะครับ แล้วก็มีสูตรดิน ที่ผม ศึกษาแล้วก็ นำมาใช้นะครับก็เราจะใช้ดิน ดินนะครับ ดินถุงดิน ร่วนนะครับ ตีเป็นส่วนก็คือประมาณสองส่วน นะครับใช้แกบ เพื่อให้ดินร่วนประมาณหนึ่งส่วน อันนี้คือพิเศษหน่อยผมใส่เพอร์ไลท์เข้าไป นะครับเพราะว่าเพอร์ไลท์นี่มันไม่ย่อยสลายมันทำให้ดินร่วนได้นาน นะดินมันจะร่วนได้นานคือ หัวของมันจะสามารถโตได้ดีเพราะว่ามัน ไม่ย่อยสลายไม่เหมือนแกบแกบอันนี้มันร่วนจริง แต่เวลาผ่านไปเดือนสองเดือนมันก็จะย่อยสลายทำให้ดินแน่นนะครับส่วนผสมอีกตัวหนึ่งอยู่ก้นๆอันนี้คือ มีส่วนผสมของปูนขาวแล้วก็ไดโลไมต์ แล้วก็กรดซิลิคอนอันนี้คือทำปรับสภาพดิน แล้วเราก็ใช้ปุ๋ยหมักขี้ไก่ นะครับเป็นตัว ให้ให้ อาหารกับต้นมันเทศญี่ปุ่น นะครับ ส่วนผสมมีตามนี้มีดินแกบดิบ ปุ๋ยหมักขี้ไก่แล้วก็เพอร์ไลท์กับตัวปรับสภาพดินนะครับสามอย่าง อัดยาวเลยไหม นี่พอเราได้สูตรดินเสร็จแล้วเนี่ยเหมาะสำหรับพืชแล้ว ก็มาดูต้นพันธุ์ที่เรา ต้นพันธุ์ที่เราสั่งมานะครับ จะมีอยู่สองสายพันธุ์ที่เราทดลองเราอยากรู้ว่ามันอร่อยไหมซึ่ง ต้นมันจะแพงกว่ายี่ห้อปกติปกติ อ่า สวีทโรส ไม่ใช่สวีทโรสหรอ มันจะมีพันธุ์มันหวานที่ทางเหนือทางอีสานปลูกเยอะครับ ก็จะมีสวีท แต่ของเราไม่ใช่ของเราคือชื่อภาษาญี่ปุ่นว่า อันโนอิโมะนะครับ เป็นเป็นอันนี้จะแพงหน่อยกิ่งละห้าบาทนะครับแล้วก็มี มาลองโกอันนี้แพงมากเลยกิ่งละสิบบาท เราอยากรู้ว่ามันอร่อยไหมเราก็เลยเอามาปลูกนะครับอันนี้เป็นส่วนผสมของดินที่เราผสมเสร็จแล้ว นะครับ เราจะทำการปลูกในกระสอบนะครับเพราะว่าเราเป็นบ้านในเมืองเรา ต้องการ ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะครับเราจะปลูกใน ในกระสอบกัน ถ้าเกิดเราอยู่บ้านนอกเรามีที่เยอะเราก็ปลูกลงดินเลย นะครับปลูกยกล่องขึ้นประมาณสักสามสิบเซนแล้วก็ เอาต้นพันธุ์ลงไปปลูกแต่ของเรามัน ไม่มีที่เยอะขนาดนั้นเราก็เลยเอาลักษณะแบบนี้พอ ครับ ก็ ถ้าใครสนใจอยากจะปลูกก็มาสอบถามได้เรื่องเกี่ยวกับสูตรดิน เกี่ยวกับต้นพันธุ์นะครับว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี จริงๆอ่ะเราไม่ได้อยาก
กัปตันทีมเลี้ยงขึ้นมาส่งให้เพื่อนเพื่อนยิงแต่ไม่จับบอลเข้า
ที่จะปลูกสองพันนี้นะครับเราอยากเราไปดูใน YouTube ในคลิปว่าพันธุ์สวีทโรสเนี่ยมันหวาน แต่ลูกมันเล็กลูกมันจะกลมๆเล็กๆแล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งก็คือเบนนี่ฮารุกะอันนั้นก็เป็นพันธุ์ที่ดังโด่งดังมากที่ญี่ปุ่น แล้วก็ น่าปลูกอยู่แต่เขาปลูกกันเยอะแล้วเราก็เลยไม่ปลูก เราก็เลยเลือกที่จะปลูกพันธุ์ที่มันแพงแล้วก็ไม่มีใครปลูก เพื่อจะทดสอบดูว่าความอร่อยมันอร่อยจริงไหมถ้าอร่อยจริงเราก็จะได้ปลูกพันธุ์นี้เยอะๆแต่ตอนนี้เราปลูกไว้หลังบ้านไว้กินเองก่อนนะครับวิธีการปลูกก็ไม่ยากนะครับนำเอากิ่งพันธุ์มาแล้วก็เอากบลงไปที่ ในกระสอบ ประมาณสักสองสามข้อที่เรากบลงไปนะครับเขาก็จะงอกออกมาเป็นหัว นะครับอย่าไปกบ นอน กบตั้งๆนี่แต่กบประมาณสามสามข้อนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรานอนมันได้ข้อเยอะนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างข้อมันนะครับเนี่ยเริ่มงอกรากออกมาแล้ว ถ้าเกิดมันมีข้อตรงไหนมันก็จะออกลูกตรงนั้นอย่าง สมมุติว่าเราฝังลงไปตรงนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามข้อที่สี่มันก็จะออกรากมาสี่รากแล้วก็เป็นหัวสี่หัว แต่มันจะได้หัวเล็ก นะครับแต่ถ้าเราฝังสักสองข้อแล้วเราตั้งตั้งขึ้นอย่างเงี้ย
เก่งนักใช่ไหมเก่งนัก
อันที่หนึ่งที่สองอาจจะเป็นหัวที่ใหญ่แล้วอันที่สามที่สี่เนี่ยมันจะไม่ค่อยเป็นหัวมันจะเป็นรากเพื่อดูดอาหารเข้ามาเลี้ยงหัวนะครับมันจะมี
โดนใบแดงเลยอ่ะ โดนใบแดงเลย
ลักษณะที่ต่างกันคือถ้าอย่างนี้ได้ลูกเยอะแต่ลูกเล็กแต่ถ้าอย่างนี้จะได้ลูกใหญ่แต่ลูกน้อยนะครับให้เราทดลองดูนะครับอันนี้คือตัวอย่างเนี่ยอันนี้มา มาสามวันแล้วตอนแรกไม่มีรากเลยผมวางแช่น้ำไว้นะครับก็ได้รากมาเยอะเลย
ตันทีมเป็นโกนะ
รากเริ่มงอกแล้วพร้อมที่จะปลูกแล้ว อีกสักวันสองวันก็จะลง ถุงได้เลยนะครับก็กะว่ากระสอบหนึ่งปลูกสัก สี่สี่สี่ยอดนะครับประมาณสี่ยอด
ยิงอย่างเดียวเลย
เพื่อไม่ให้มันแน่นเกินไปแล้วก็ปลูกเป็นสี่ทิศอย่างนี้แหละหนึ่งสองสามสี่นะครับปลูกเป็นสี่ทิศ มันก็จะได้ ได้ หัวที่ดีนะครับอันนี้แช่น้ำไว้ก่อน
บอลมันดียังไง
นะครับแช่น้ำไว้ก่อน แช่น้ำไว้ก่อนเพื่อให้เขารากงอกก่อนก็ได้นะครับหรือใครจะปลูกเลยก็ยังได้นะครับแต่ว่าต้องหมั่นรดน้ำหน่อยถ้าเกิดเรา
สวย
เอ่อยังไม่ปลูก เอ่อยังไม่ปลูกเราแช่น้ำไว้แต่ถ้าเกิดเราอยากจะปลูกเลยเราผสมดินรอไว้หนึ่งอาทิตย์
เอ๊ะหมดครึ่งแรกอย่างน้อยยังนำ
นะครับให้ดินเขาย่อยสลายให้เขาเปื่อยเรียบร้อยแล้ว
คลองบอลไม่ได้แต่อย่างน้อยก็นำอันนี้ลูกสวยยิงเข้า
หนึ่งอาทิตย์เราก็มาปลูกกัน เพื่อดินมันจะได้ไม่มีความร้อนแล้ว
อีกลูกหนึ่งก็สวยแต่ยิงไม่เข้า
รากเขาจะออกง่ายๆนะ ก็ใครอยากรู้อะไรอยากได้อะไรหรืออยากจะสอบถามอะไรก็ติดต่อผมได้นะครับ
อีกลูกนี้ก็สวย
ตลาดหนองมน บางแสน
คลองบอลได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จังหวัดชลบุรี นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หกสามห้าหนึ่งห้าสาม
ไม่ถึงห้าสิบหรอก
ห้าสาม
คลองบอลได้มากกว่า
ใครอยากสนใครสนใจอยากจะรู้อะไรก็มาสอบถามกันนะครับ
เหลือศูนย์จุดศูนย์หนึ่งบาท
ไม่ ไม่มีอะไรมีแต่ความรู้ให้นะครับ ถ้าต้นพันธุ์อยากได้ก็ไปสั่งซื้อเอาเอง แค่นี้เองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ